นักข่าวก็ยิงคำถามถามเจ๊อ้อยเรื่อง 39 ล้านเรื่องสแกมเมอร์เจ๊อ้อยไปถูกสแกมเมอร์หลอก เสียเงินไป 39 ล้านจริงอย่างที่ทนายตั้มเขาอ้างหรือไม่
ค่ะ
แต่ทนายตั้มยังคงยืนยันคำเดิมเลยค่ะว่า 71 ล้านเนี่ยมาจากเสน่หา แล้วก็เส้นทางการเงิน 39 ล้านบาทเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่อ้อยเนี่ยค่ะไปคุยกับสแกมเมอร์เราอยากตอบประเด็นสองประเด็นนี้ว่า
ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่งดให้การนะคะ
เอาสองคำได้ไหมคะว่าจริงหรือไม่จริง
ยังไงไหมคะที่ทนายตั้มปรากฏตัวในวันนี้อะค่ะและกังวลต่อรูปคดียังไงไหมคะว่าที่ทนายตั้มปรากฏตัว
ไม่กังวล
พี่อ้อยดูแล้วเสียใจไหมกับสิ่งที่เขาพูดอะค่ะพี่อ้อย แล้วสแกมเมอร์นี่มีจริงไหมคะ
มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริงครับ
แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยไหมคะ
มันประกอบโยงใยกันว่างั้นเถอะ มันประกอบโยงใยกันทั้ง ในทุกๆเรื่อง เนื่องจากว่า ผู้เสียหายเป็นบุคคลเดียวกัน